เสนอชื่อคุณ พิธา ในสมัยประชุมนี้ไม่ได้แล้วนะ
ก็เห็นใจประธานนะ
มีการประชุมเพื่อเลือกนายก ในคราวต่อไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ คงต้องมี การอภิปรายในเรื่อง คุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอ
ครับ
และและหลังจากนั้นก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ก็คงต้อง ก็ต้องมีการโหวต ในช่วงสมัยประชุมนี้
ครับ
นะ ตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งได้ลงมติไปแล้วก็จะเสนอชื่อคุณ พิธา ในสมัยประชุมนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ดูตลอดฟังก็ตลอด <coughs> เอาใจช่วยท่านประธานอยู่ เเพราะว่าต้องใช้เวลากันเยอะ ก็ ก็ติดตามตั้งแต่เช้าเย็น ออกมาเฉพาะตอนเข้าห้องน้ำ
มองว่ารอบหน้าจะจบไหมครับ
<laughs> เอ่อ สำหรับ การวินิจฉัยเรื่องการเสนอชื่อ คนเดิมเนี่ย ก็ถือว่ามติ ก็ทำให้จบไปแล้ว แต่ว่า <coughs> สัปดาห์หน้าเนี่ยท่านประธานจะนัด เรื่องอะไรเนี่ยอันนี้เรายังไม่ทราบครับ
แต่สถานการณ์ภาพรวมวันนี้เกิดการประท้วงแล้วดูเหมือนเอ่อยืดยาวย้วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
ก็ดู วันนี้ก็วันนี้ก็ยืดยาวหน่อยครับ
มันมันอยู่ที่การทำงานของท่านประธานด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็ท่านประธานผมว่าท่านก็พยายาม ทำดีที่สุดนะท่านพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ว่า ความคิดความเห็นเหมือนก็ต่างกันก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่ ต่างคนต่างก็พยายามแสดงความเห็นครับ
คุณชวนขาเห็นภาพแบบการประท้วงวันนี้แล้วคิดไปถึงภาพตัวเองตอนทำหน้าที่ไหมคะ
ผมคิดมองย้อนกลับแล้วก็เห็นใจประธานนะ
ครับ
เพราะว่า คนเจ็ดร้อยห้าสิบคนนี่มันก็ คุมไม่ง่ายนักนะ แต่ว่าประเด็นประเด็นบางเรื่องเขาอาจจะต้อง เอ่อ ต้องหารือฝ่ายกฎหมายแล้วก็ ผมก็ทราบว่าฝ่ายกฎหมายประภาก็มีความเห็นต่างกันอยู่ ในเรื่องนี้ แต่ว่าก็สามารถเห็นได้เป็นสองอย่างครับก็แล้วแต่ ก็แต่ว่ามติเมื่อออกมาแล้วก็สำหรับประเด็นนี้ก็จบไปโดยก็ไปยึดข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด อีกฝ่ายหนึ่งก็มีเหตุผลเรื่องว่า รัฐธรรมนูญอยู่เหนือกว่าข้อบังคับ ก็ก็อย่างที่เราได้ฟังกันเนี่ยผมก็นั่งฟังความเห็นแต่ละฝ่าย ครับก็มีมีสิทธิ์คิดได้นะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ